พวกนางฟ้ามีปีกทุกคนเหรอ
ส่วนใหญ่มี
ทำไมท่านไม่มีล่ะ นางฟ้าคนอื่นบินได้
ข้าเคยมีปีกแต่มันถูกขโมยไป ข้าคงบอกเจ้าได้แค่นั้น
ปีกท่านสีอะไร ปีกใหญ่ไหม
สยายอยู่เบื้องหลังข้าเมื่อยามข้าก้าวเดิน มันแข็งแกร่งมาก พาข้าบินทะยานเหนือเมฆาสู่ลมปะทะ ปีกข้าไม่เคยสั่นเทา ไม่เคยสักครั้ง ข้าไว้ใจมัน